គេណាគេស្រាប់គេដើម្បីថាគេ
แค่เจ็บแค่สราบแค่นั้น
បិន បិន គេ ស្រាប់
อืม
แค่สราบ
เดี๋ยวสราบ
อาจารย์วราลักษณ์เข้ามาละ
សប្តាហ៍មកមក
ตอนนี้กำลังเป็นบรรยากาศในการ
ខែ នៅត វត្តធី
เออ
สัมภาษณ์ ผู้นำชุมชนนะคะที่เคยนำพาใน
อ๋อ
รับตวัด ធី
การประกอบพิธีกรรม ในสถานที่ที่เรากำลังจะลงพื้นที่
จะไปเดิมโต๊ะโต๊ะอย่างไหนเนี่ยไม่เด้อโต๊ะ
ในการศึกษาระบบนิเวศทางวัฒนธรรมใน
เด้อ
เออ
อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะคะ
នឹង រូបបាយ កញ្ចប់
และเส้นทางธรรมชาติพันปีนะคะ
មានពេទ្យ
ที่มีการเดินทางขึ้นไปสู่บรมบรรพตนะคะ
จะสแนนนี่กิด สแนนรีบนี่รีบสเดขละ
ว่า มีการจัดทำพิธีกรรมอะไรบ้างนะคะ
ในรีบเจริญอย่าง นมเมนมรอเมียนโดมเมียน
แล้วก็มีการจัดกระบวนการอย่างไรเช่นไรนะคะ
สลาเมียน សពយ៉ាងច្រើនយ៉ាង
อืม
เพื่อนก็ว่าเฮาในตาลม
อ๋อ
โหมุกตา
แล้ว เออระนาระนาเนี่ยเกิดอาจารย์
<laughs> อาจารย์นี่นำเธอ
สมัน ก็เดินมา
อ๋อแต่สมันนะ
อ๋อ
สมัยก่อน
อ๋อ
นี่ก็
แล้ว
ปัจจุบันจับลมเลยก็บ้าเกลือลงตาลม
อื
อ๋อ
ม
แล้วหมดไปแต่สมันระนาเนี่ยเธอ ระนาเนี่ยเกิดครู
ก็กู
เนื่อมเซนต่อ
เจ้าต่อต่อบน
อ๋อ
พงตะโนนพงตะยงพง
จะเอาตัวเธอสิได้ เอาเนาะ
เต้าก็เต้า
ไปตีกลองให้เขาเฉย
ជួយ សែន ជួយ ស្រាប់
โอ้ <laughs> เป็นคนช่วยอืม
อ๋อ อยู่เซน เอองั้นแปลแปลตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่าเชิญค่ะอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นแปลได้เลยค่ะ
เอ่อก็ตามเรื่องที่
ตาม
อี พี ที่แล้วเนาะที่เราไปคุยเรื่องตาคนหนึ่งที่ชื่อตาสมัน
ค่ะ โอ
แกไป้ได้เสียวได้เกลออยู่ที่บนบนเขาพนมรุ้งนะที่ชื่อตาครึนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วก็
ដើមមិញចាស់ នៅ ច្រើន
ทำจบสั้นจบสั้นแปลสั้น
<laughs>
<laughs> แล้วก็เอ่อเวลาพากันไปเนี่ยก็ไม่มีกำหนดวันที่แน่นอนเนาะก็แล้วแต่ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยนั้นจะพาไปซึ่งคนเริ่มต้นก็คือตาสมันนั่นแหละ
อืม อ่า อื
เออก็พาเดินไปแล้วก็
ม
ที่ที่ไปเนี่ย อ่าก็ตรงที่เราไปนั่นแหละแต่เมื่อก่อนมันจะมีต้นมะค่ามะค่าโมง
อืม
ต้นใหญ่
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็ไปก็ไปตั้งเครื่องเส้นเครื่องเส้นก็มีพวก
อืม
เหล้ายาปลาปิ้งกับข้าวอะไรพวกนี้ธูปเทียนดอกไม้ก็ว่ากันไปแล้วแต่
อืม อืม ซองเนาะข้าวต้มข้าวต้ม
ชาวบ้านเออขนมขนมต้มขนมข้าวต้มอะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืม
แล้วแต่ชาวบ้านจะทำไปถือไป แล้วไปก็ไป
อืม
เอ่อตั้งบวงสรวงที่ต้นมะค่าใหญ่
อื
เออก็การเดินทางสมัยก่อนก็เดินเท้านั่นแหละ
ม อ่าฮะ
ไปกันทั้งหมู่บ้าน
โอ้
โดยมีตาสมันเป็นหัวเรือใหญ่เพราะว่าแกมีแกมีเสียวเป็นตาพนม
แต่ อ๋อ
ตาครึนั่นแหละ
อ๋อแต่คือ
เออมันก็เลยเลยเหมือนกับว่าแกเป็นเจ้าของภูเขาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อืม
แสดงว่าผู้ ผู้เริ่มคิดหรือผู้เริ่มทำคือตาสมันเนาะอ๋อโอเคโอเคโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ อืม อ้าวต่อ
<laughs> ต่อ
ต่อติด
ដើមមិញចាស់នៅច្រើន
อืม
បើយាយងេនយាយពេញយាយម៉ាច់យាយ ភងតាចាស់នៅភងនៅច្រើនចាស់នៅមិន
อืม
តែពីយន្តសមត្ថមូល
อืม
ក៏មានណៅតក៏ភងអូភងយាយយាយ
อืม
យាយម៉ាច់គ្នានឹងតគ្នាមក
อืม
มันทำต่อมาอย่างเงี้ยนะ
នៅមិន
อืม
ដល់មិនខាងប្រេមែនទៅ សែនហៅពីភ្លេងមកមែន
อืม อืมอืม
តែថ្ងៃបែប៉ុណ្ណេះមិនឡើងលុបភ្លេងធំមក
อืม
ភ្លេងមិនពីវាវាវាទឹកហូរពេញហុង
อืม
មិនទឹកដល់ហាចវាលវាពើបទៅបីពើបខាងបាតហុងវាពើបទឹកហូរមកលាក់ហោគ្រូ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 លឺដល់ទ្លុង
ท่านมีความสุขตอนได้พูดเนาะ
อืม
ផងឲ្យមើ លទ្លុ ងដល់
<laughs> มีความสุขแทนท่านจัง
បើលឺទឹកភ្នំវាគ្រូគ្រូហើយ
อืม
មិនដល់ពាក្យកណាគ្នាទេទឹកពេញវាល
อืม
แล้วก็មេនពីដើមមក
อืมอ่ะจบสั้นแปลสั้น
<laughs> แต่ล่ามก่อนเป็นภาษา
แปลแปลเออคือเมื่อก่อนก็จะค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืม
เอ่อด้วยสภาพอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่หรือความศักดิ์สิทธิ์ของตาพนมก็แล้วแต่แต่เวลาเส้นเอ่อทำพิธีการเส้นเสร็จก็ฝนฝนจะตกลงมาแบบหนักหน่วงเลย
ค่ะ อืม
หมายถึงขนาดว่าเมื่อก่อนมันมีเอ่อเพิงเพิงใหญ่แล้วก็น้ำไหลมามันจะมีรูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเอ่อเป็นที่ลอดของน้ำได้
อืม
อ่าเวลาฝนตกมามันสูงเนาะมันไหลจากที่สูงลงที่ต่ำมันจะได้ยินเสียงตุงคุง
โอ้
คุง
อ๋อ
คือได้ยินเสียงจากเนี่ยถึง
เสียงกังวานน้ำใช่ไหมน้ำ
เออกังวานน้ำอ่ะเสียงจากเนี่ยดังไปถึงประโคนชัย
โอ้
คือถ้าทางทางโน้นเออใช่ถ้าทางโน้นได้ยินได้ยินเสียงน้ำก็คือไม่ถึงไม่ถึงรุ่งสางอ่ะประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
น้ำตกนะนะ ตะโกน
ค่ะ
เออสมมติว่าได้ยินตอนเย็นเนี่ยประมาณเที่ยงคืนเนี่ยน้ำก็เต็มทุ่งแล้วเออจึงไป
ค่ะ เจิงนองเลยใช่ไหมคะ
สมัย
ถึง
อ๋อ
แต่ก่อนเขาว่าน้ำมันมหาศาลนะ
ประโคนชัย อืม
มันสายน้ำใหญ่เลย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
นี่คำถามต่อ
ค่ะ
อ้าว
ไป
ทำอะไร
ค่ะอาจารย์พอเองเราก็อย่างที่ผู้ชมทราบเนาะเราคุยครั้งก่อนว่าประเพณีแสงพนมก็คือการเส้นไหว้ตาพนมเพื่อขอน้ำขอฝนเนาะการเป็นของ
อืม
บ้านมีได้
ชาวนาเนี่ยเราทราบแต่เบื้องต้นละประมาณนั้น
อืม โอเคใส่เปล
ทีนี้อยากจะให้อาจารย์ต้นถามคุณพ่อนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อาวุโสเนาะสมัยก่อนว่าเอ่อการแนวอนุรักษ์ประเพณีอาจารย์ว่าอยากให้สืบต่อไหมหรือท่านมองว่าอยากให้ลูกหลานทำต่อไหมไม่มีปัญหาอะไรไหม
อืม
หรือมุมมองของท่านอยากให้สืบต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือหรืออยากให้ลูกหลานมามาอนุรักษ์แบบไหนต่อไป
ในฐานะที่ ในฐานะเป็นคนทำแบบนี้มาหลายสิบปีอะนะ
ใช่ คนเริ่มคนเริ่มก่อนเนาะอืมโอเค
อ่าเริ่มทำเริ่มอะไรมา
สมไงเริ่มซาบเฮ้ย
อืม
ทราบ
อืมสวยเมียรนาตัวเส้นเนี่ยไปเดิม
อืม
แน่นอนจองอ้อย จองอ้อยเมียนนะจองอ้อยเมียนโน่ร้อย เซนพนมนี้
ចង់ឲ្យមាននៅមាន
เมียโนเอามันลังตัวเซนเนาะ
ดู ดูหัวเข่าแกก่อน
เอาเดิมរួយហើយ
มัน
พอเดินไม่ไหวแล้ว
แกบอกว่าชา
เออ
แกบอกว่าชาปลา
ដើមភ្នំរួយ
ฝ่าเท้า
เออ ก็อยากให้อยู่นั่นแหละอยากให้มีอยู่เพราะว่ามันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของ ของหมู่บ้านของถือว่าเป็นของชุมชนแหละนะ
នេះ ដែលអូយអត់អូយពីកណាត់តាមីទៅយកទៅមួយនៅមួយ
มันอยากให้สืบทอด
តាពី អូទៅ ទូច ទៅក្មេង
อยากให้คงอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
นะคะ
ពីសត្វ ជ្រុះរមៀងជ្រូក មានព្រាវនៅងោកមានសត្វគ្រប់យ៉ាងនៅ
อืม
อืม ซึ่งสมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
มีเสือนกยูง
โอ้ โอ้
หมูป่าอะไรพวกเนี้ย
อืม
อ๋อ
เยอะชุกชุม
ถามอีกถามอีกคำถามหนึ่งนะนะอาจารย์
ว่า
ถามพ่อว่าที่ตามันตาอะไรที่เขาเขาต้องไปเนี่ย
แล้วมันមានខ្លា
ตาสมันเนี่ยคือวิญญาณเขาบอกว่าให้ไปไหว้เขาตรงนี้หรือว่าตาสมันเขารู้ว่าที่ตรงนี้
ខ្លា
อืม
มันเป็นที่อยู่แต่เขาไปไหว้วิญญาณหรือเขาไปไหว้แม่น้ำหรือเขาไปไหว้อะไรตรงนั้นอย่างเงี้ยหรือเขาสื่อสารยังไงหรือเขาต้องรู้ว่าตรงนั้น
อืม อืม ตอนน่ะสมันเริ่มเริ่มตัวเส้นนี้ตะกรึกี่อ้อยตัวเส้น
ตะกรึ
อืม
ตาสมันเขาไปไหว้ตะกรึตะกรึเป็น
หรือ หรือแต่สมัน
อ๋อตะครึกเขาเป็นวิญญาณ
เพื่อน วิญญาณในนั้นเออจะให้เขาพูดต่อ
ตัดมันเลยเริ่มก็เทเดิม
เริ่ม ตะกรึเจ้าระนาเนี่ยระนาเนี่ยปรับถาต้องตัวเส้นลงบีดเดิมเบงทม
ไม่ แต่เงียบ ตา อิน แต่อินแต่เฮียง เอาแต่เฮียง
อืม ไม่ไม่ก็เด้งจะบะตัวเส้นบีดเดิมเบงทม
อืมทำไมเขารู้
นี่แต่ก็บวงสรวงรัวตัวก็เคยมี
อ๋อ กี่บูลบูลรั่วเหรอ
บวงสรวง
กี่บูลบูลรั่ว
บวง
ลงตัวเส้นบอลตราเจ
ចុះ នេះ ចុះដេញបាន ធ្វើបាន
อ๋อ
อืม
อ๋อเขา เขามีการทำพิธีบวงสรวงเหมือนติดต่อสื่อสารอะไรประมาณนี้นะ
อืม
แล้วก็ ไปลงที่ตรงนั้นแหละตรงต้นว่าไอ้ตรงมะค่าใหญ่อะไรประมาณ
เหมือนเขาทำลายหานะอาจารย์เนาะ
อืม
อืมอืมใช่
เขาว่าเขาทำพิธีทำลายหาอะไรประมาณนี้
ว่าเออต้องไปทำตรงนี้แหละให้ไปทำตรงนี้แหละ
ใช่เมื่อก่อนมันจะมียายเนี่ย
อืม
บ้านตรงเนี้ยที่แกโบนกับไข่นะ
โบน
อ๋อ
เออ โบนกับไข่ทำได้อยู่แต่ทุกวันหายสาบสูญไปหมดแล้ว
อืม อืมโอเคโอเค
อืม
นะคะก็ขออนุญาตสรุปนิดหนึ่งนะคะว่าหรือเราเราได้ฟังเรียกว่าท่านผู้อาวุโสท้องถิ่นที่ทำมาตั้งแต่นู่นเจ็ดสิบแปดสิบปีละ
វាមិនសាបធនយឹមតាស្មានគេជាគូឲ្យខ្លាយូរសាប
อืม
យូរមែន គូមួយឡើងកខ្ញុំដែលចូលភូមិចូលភូមិវងភូមិខ្ញុំដែលចូលភូមិនៅតែក្រៅ
อืม
នៅតែក្រៅភូមិហ្នឹងដេញទៅចូលភូមិចូលទីតែចេញមកអាខ្លាយកយប់ឡើងមកអូយកគូ
อืม
អូខំទៅមានឈើដួលឈើដួលគ្របហុកអូគូទៅទៅពាកទៅពីព្រមទៅទៅពាកហើយបើឃើញគូនោះពាកក្នុងឈើឈើប៉ុណ្ណេះ
อืม
នៅមានយកគូកាយប៉ុណ្ណេះក៏ខ្ញុំទៅទៅអាចាញ់គេហើយថា
อืม
ចាញ់គេហើយទៅយើងឡប់វិញទៅ
อืม
ទៅដេកនៅនៅនៅខ្នាប់ខាងកើតវត្តសព្វថ្ងៃ
อืม
បនបនរៀប
ไหนก็ทราบหมดเลย
សាបសូនបូរិមនេះ
อ๋อ
สรุปซับไตเติลด้วยนะคะ
ความความขลัง ความขลังมันสูญหายตั้งแต่เอ่อตาสมันแกเอ่อแกมีคอกวัวเนาะอยู่ที่ตรงตีนเขานั่นแหละที่เราพาท่านไปดูอะ
อืม
เสร็จแล้วมันจะมีวัวตัวหนึ่งเป็นวัวตัวผู้แล้วมันไม่ค่อยเข้าเข้าพวกเท่าไหร่แกก็เลยมาแช่งวัวบอกว่า
อืม
ដេញ គូ
ถ้า ถ้าเอง
อืม
ถ้าเองไม่เข้าก็ให้เสือลากไปกินพอกลางคืนน่ะเสือมันมาจริงนะมันก็ลากไอ้วัวตัวนั้นแหละไป
อืม โอ้ โอ้ตายแล้ว
ไปกินในตรงที่ไปทำพิธีแซนพนมนั่นแหละ
โอ้ตาย
อืม
โอ้แต่ก่อนมีเสือเนาะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนอ่ะ
โอ้โห เป็นป่า
ก็เลย อ่ามันก็เลยเป็นเหมือนกับความเชื่อเขาว่าเออสงสัยด้วยการพูดไม่ดีการอะไรของพวกเราเองที่ใช้คำหยาบหรืออะไรพวกเนี้ยนะก็เลยทำให้
อืมอืม
ความขลังอะไรพวกนี้มันหายไป
อ๋อ
อืม
โอเคโอเค
อืมยังนาต่อฮะ
แกสนุกแกอยากพูด
ให้อาจารย์
เรื่อง
อืม
สุริยาสรุปนะ
ដេញ គូចុះ មកយប់ ឡើង តាមគូដល់មក
อืม ฟังนะค่ะ ให้ท่านสนุกสนาน
ដល់
อืม
វា
ได้
บอก
ខាងលិច
เล่าเรื่องเก่าๆ
ได้ อ๋อ
ខ្លា តាម
อืมอืม
คลาเสือ
តាមមកវា មិនហ៊ានចូលមកដល់ក្រលគូណាបែទៅតាមខ្លាដេញជុំទៅដួល រត់យប់ទៅ
อืม อ๋อ
ទៅរកប្រាសាទ
อืม
ទៅរកកុំមើងទៅនោះ
อืมอ่าก็พอโดน
ខ្លាធំយើង
เออพอโดนกินเสร็จเนาะ
โอ้เสือใหญ่
គឺថា ប្រាំបី ហត្ថ ខ្លាប្រាំបីហត្ថ
พอโดนกินเสร็จก็เลยเอา เอางัวกลับบ้าน
โอ
กลับมาในหมู่บ้านเสือมันก็ตามมาไงตามกลิ่นมา
้ โอ้
เออแต่ว่ามันไม่กล้าเข้าหมู่บ้าน
នេះក៏ លឿន ខ្លា ធំ
โอ้
อืมเป็นเสือใหญ่มาก
อืม
แปด
อืม
เออแปดศอกอะยาว
โอ้
เท่าวัว
มันก็ คือเหมือบไปเลยเหรอวะ
อืม
ก็น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่จริงๆ
อืม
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 ค่ะ
อ่าสรุป
โอเคขอบพระคุณ
อ่า
อืม
ค่ะนะคะเราก็ได้ฟังคุณพ่ออึ๊บนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ต้นนะคะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสท้องถิ่นอาจารย์ต้นท่านเป็นนักวิจัยนะคะเป็น pioneer คือผู้บุกงานวิจัยเรื่องแซนพนม
อืม
ท่านได้ก็อิงนะคะอิงข้อมูลจากอาวุโสหรือผู้ที่เรียกว่ามีส่วนร่วมในการประกอบพิธีกรรมมาตั้งแต่ต้นนะคะตั้งแต่สมัยที่ทำแรกเริ่มนะคะว่าแซนพนมเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านเริ่มประกอบสร้างแล้วก็ในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจารย์
อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณเนาะ
แล้วก็เป็นการนำมาซึ่งเรื่องของการขอฟ้าขอฝนความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาตินะคะ
อ่า พัฒนาการกลายมาเป็นประเพณีท้องถิ่น
ใช่ ถูกต้องจนกลายมาเป็นประเพณีท้องถิ่นนะเหมือนที่อาจารย์พูดในถึงทุกวันนี้นะคะ
อ่าประเพณีท้องถิ่น
แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวโสอยากชี้ให้เห็นจากปากของท่านสังเกตว่าผู้อาวุโสท่านจะพูดทันทีโดยที่ไม่ต้องคิดเลยว่าอยากให้ทำต่อไหมเขาจะพูดว่าเขาอยากให้ทำต่อเพราะว่าเอาทำไมอาจารย์ว่าแซวคุณว่าทำไมพ่อไม่ไปเส้นแล้วอ๋อพ่อเดินไม่ไหวแล้วประมาณนั้น
อืมอืม อืม
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะชี้ให้เห็นว่าเป็นตัวชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่ชาวบ้านเขาทำมาตั้งแต่สมัยหกสิบเจ็ดสิบปีก่อนเนี่ยท่านอยากให้ส่งต่อ
ในการสานต่อเนาะ
เขาเรียกว่าตัวประเพณีเหล่านี้
อืม
สู่ลูกหลานอาจารย์โดยความที่ท่านมองว่ามันก็คือเป็นเป็นมรดกเป็นสิ่งที่ท่านทำมา
อืม
แต่ด้วยความที่ท่านแก่แล้วท่านบอกว่าท่านเดินไม่ไหวแล้วแต่ยังไงซะก็เป็นห่วงอยากให้ชาวบ้านทำสังเกตว่าท่านจะพูดออกมาทันทีโดยที่ไม่ต้องคิดเลยว่าอยากให้ทำประมาณนั้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่โสพยายามอยาก
อืม
โสอยากชี้เห็นว่าเมื่อคนรุ่นเก่า อายุ เริ่มเยอะขึ้นอาจารย์เริ่มเริ่มล้มหายตายจากไปความกังวลเหล่านี้ก็ยังอยากส่งต่อให้เขาเรียกว่า new generation หรือคนรุ่นคนรุ่นใหม่ได้สานต่อได้มองเห็นความสำคัญนะคะอันนี้จะถือว่าเป็นคำหนึ่งที่
อืม
อยากให้ฟังเป็น keyword เรียก voice ของคนที่ทำมาอาจารย์คือเสียงของเขาจริงๆนะคะก็เลยน่าจะเป็นมุมหนึ่งที่เราจะเอาไปเป็นเรียกว่าความสำคัญในเชิงความเป็นมาความสำคัญ แล้วก็เรียกว่าสะท้อนถึงปัญหาว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์เราถึงได้เขียน paper เราถึงได้พยายามที่จะศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาส่งต่อให้ยังเป็นกิจกรรมของจังหวัดหรือของอำเภอต่อไปเพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้มันยังคงอยู่แต่มันจะส่งต่อไปในรูปแบบไหนในในเพื่อที่จะอยู่กับสังคมในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้เดี๋ยวเราคอยดูนะคะแต่ตอนนี้เราได้ฟังจากผู้อาวุโสจริงๆแล้วที่ทำเริ่มต้นว่าท่านเห็นความสำคัญมากแล้วอยากให้อยู่ต่อค่ะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับ <laughs> ขอบคุณค่ะ สมอกุลเจริญอ้าวสมอกุลเจริญ
ច្រើន
โอ้คลาทม เสือใหญ่ โอ
คลาท้มคลาทม
คลาทมเจียนกู
ก็ปึ๊บ